ผู้ฝึกฝนชั่วร้ายซ่อนตัวอยู่ที่นี่หรือเปล่า ท่านผู้อาวุโสนำม้วนคัมภีร์เวทมนต์ติดตัวไปด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ฝึกฝนชั่วร้ายข้าจึงนำทุกสิ่งติดตัวไปด้วย เยี่ยมเลย ผู้อาวุโสสองเจ้าจงนำกลุ่มคนปกป้องเขต อย่าปล่อยให้ผู้ฝึกฝนชั่วร้ายหลบหนีไป ทราบแล้ว ท่านเจ้าสำนักแล้วข้าล่ะ เนื่องจากลูกศิษย์ที่รักของข้าชอบเจ้า แน่นอนเจ้าเข้าร่วมกับเรา เยี่ยมไปเลย ลีหมิงยกเว้นเจ้าทุกคนที่นี่คือผู้อาวุโส เจ้าไม่กลัวว่าผู้ฝึกฝนชั่วร้ายจะมีพลังซ่อนอยู่งั้นหรือ ข้ารู้สึกว่าด้วยท่านเจ้าสำนักและผู้อาวุโสที่นี่ ผู้ฝึกฝนชั่วร้ายจะถูกจัดการได้สำเร็จ ลี่หมิงข้าไม่ได้คาดหวังให้เจ้าเชื่อใจเรามากขนาดนั้น หือ ระหว่างทางที่ข้ามาข้าคิดว่า ผู้ฝึกฝนชั่วร้ายเขาใช้คนขัดเกลาวิชาชั่วร้าย ผู้อาวุโสท่านเต็มไปด้วยพลัง เมื่อถึงเวลาเขาจะโจมตีท่านก่อนอย่างแน่นอน แล้วเขาจะสนใจข้าได้อย่างไร อย่างไรก็ตามท่านมีสมบัติหลบหนีบ้างไหม ให้ข้าหน่อยสิ หากเกิดอะไรขึ้นข้าสามารถส่งข้อความถึงผู้อาวุโสคนที่สองได้ ให้ตายเถอะข้าอยากตีเจ้าเด็กคนนี้จริงๆ ข้ารู้สึกเวียนหัว มีบางอย่างผิดปกติในบ้านนี้ ไม่ดีแล้วนี่คือพลังงานชั่วโบราณ ทุกคนใช้น้ำอมฤตเพื่อหลีกเลี่ยงความชั่วร้าย หลีกเลี่ยงความชั่วร้ายงั้นเหรอ เพียงหลีกเลี่ยงความชั่วร้ายเพื่อกำจัดปีศาจของข้า ผู้อาวุโสทุกคนรวมตัว เจ้าสำนักฉี่ของเราถูกผนึกแล้ว ของข้าด้วย ทำไมข้าถึงไม่รู้สึกถึงมัน ฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนว่าข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าได้ใช้ฉี่ได้ พอท้ายที่สุดแล้วเนื้อจากยี่หยวนเหยานั้นอร่อยกว่าขยะในยุคการฉีมาก เกิดอะไรขึ้นแรงกดดันของผู้ฝึกฝนชั่วร้ายแข็งแกร่งกว่าหัวเฉินและตงซูอีก เจ้าเป็นใครกัน เจ้าสามารถเรียกข้าว่านิพพาน นิพพานอย่างนั้นหรือผู้อาวุโสเจ็ดนิพพานนี่คือใคร มีพลังมากงั้นหรือ บาปแห่งนิพพานไม่เพียงแต่จะเลวร้ายเท่านั้น แต่ยังน่ากลัวอีกด้วย หลายพันปีก่อนปีศาจได้ลุกรานโลกมนุษย์ และมีปีศาจทั้ง 12 ตนได้สร้างการนองเลือดไปทั่วดินแดน ลุกล้างทางตะวันออก ผู้บำเพ็ญจำนวนนับไม่ถ้วนได้เสียชีวิตด้วยน้ำมือของปีศาจ หลังจากนั้นทุกอย่างก็พังทลายและอยู่ในความโกลาหล หลี่ซุยในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาของราชาปีศาจก็เป็นปีศาจเช่นกัน และเป็นคนสุดท้ายที่ล้มลง แม้ว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับผู้บำเพ็ญ300,000 คนเพียงลำพังก็ตาม เขาสามารถสังหารผู้บำเพ็ญไปมากกว่า 100,000 คนภายในเวลา3 วัน 3 คืน เจ้าไม่ได้ถูกฆ่าเมื่อหลายพันปีก่อนงั้นหรือ ถ้าข้าตายง่ายขนาดนั้นเผ่าปีศาจของเราคงจะโดนดูถูกแย่เผ่าปีศาจจะไม่มีวันพินาศ ได้เวลาอิ่มท้องแล้วเจ้ามนุษย์เอ๋ยจงเป็นเกียรติที่เจ้าได้เป็นส่วนหนึ่งของความแข็งแกร่งของข้า แล้ววันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของความแข็งแกร่ง ชีวิตและพลังกำลังจะหมดไป ข้าจะตายอย่างนั้นเหรอ ถ้ารู้ก่อนหน้านี้วันนี้ข้าน่าจะไปนั่งกับลูกศิษย์คนสำคัญของข้าสักพักแล้ว เห็นได้ชัดว่ามีหลายสิ่งที่ข้ายังไม่ได้พูดกับลูกศิษย์ของข้า หลี่หมิงเจ้า เจ้าหนูเจ้าคิดจะทำอะไรกัน นี่คือยันผนึกที่ศิษย์พี่เย่มอบให้ข้า เจ้าปีศาจนิพพานเตรียมนิพพานตามชื่อของเจ้าได้เลย ลูกศิษย์ของข้าให้อาวุธพิเศษแก่เจ้างั้นหรือ ไปลงนรกซะ มันเป็นเพียงขั้นฝึกฝนที่ใช้ปัดเป่าวิญญาณชั่วร้าย เจ้าคิดจะหลอกข้างั้นหรือ หือ แสงสีทองนี่ ข้อ หือ ข้างนอกเกิดอะไรขึ้น สว่างมาก นอนต่อดีกว่า